หลังจาก WCW กลายเป็นรายการอันดับหนึ่งแซง WWE ไป จนเท็ดเทอร์เนอร์ต้องการให้ Eric Bischoff สร้างมาอีกรายการหนึ่งนั่นก็คือ WCW Thunder และเป็นรายการที่เรตติ้งสูงสุดประจำช่อง TBS เลย แถมยังมีภาพยนตร์เป็นของตัวเองอย่าง Ready to Rumble และการปรากฏตัวของเหล่าคนดังมากมาย แต่ทำไมปี 2001 WCW ถึงต้องปิดตัวลงไป และไปจัดศึกไนโตรศึกสุดท้ายข้างสระน้ำกันเลยทีเดียว ไปรับฟังกันต่อครับจากคลิปที่แล้วปี 1999 WCW ยังคง spoil ผล Raw ผ่านรายการไนโตรเหมือนเดิม เพื่อให้ผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนไปดู Raw อยู่ แต่ถ้าว่าศึกไนโตรตอนแรกของปี 1999 หลังจากที่ Nash ทำลายสถิติไร้พ่ายของโกเบิร์กไป โดยการช่วยเหลือของสกอตต์ฮอลล์และคว้าแชมป์โลกมาได้ แต่ตัวเขาอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจ เลยขอให้โกเบิร์กมาชิงแชมป์กับเขาอีกทีคืนนี้ นี่คือคู่เอกของศึกไนโตร ส่วนฝั่ง Raw ที่บันทึกเทปเป็นแมนคายเอาชนะเดอะร็อกคว้าแชมป์โลกมาได้ บิชอปเห็นแล้ว เฮ้ย แมนคายเนี่ยนะได้แชมป์โลก ตลกดีว่ะ อ่ะ แล้วก็ spoil เหมือนเดิมไปแล้วกัน คงไม่มีอะไรหรอก เพราะคิดว่าไม่มีใครอยากดูแมนคายได้แชมป์โลกหรอกครับ เพราะ WCW มีแผนการที่ยิ่งใหญ่ในคืนนั้นเหมือนกัน โดยถอดโกเบิร์กออกจากการปล้ำ โดยเอาตำรวจมาจับหาว่าไปสะกดรอยตามมิสอลิซาเบธและให้ star ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ WCW อย่างฮัลค์โฮเกนที่เลิกปล้ำไปในบทนะครับ และกลับมาเจอกับอดีตเพื่อนร่วมทีมที่ไปตั้งทีมใหม่อย่าง NWO Wolfpack ขึ้นมา กลายเป็นการเจอกันระหว่าง 2 หัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง NWO สีแดงและ NWO สีดำ ซึ่งฟังดูก็ไม่ได้แย่นะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ นิ้วมรณะ เนสท้าทายโฮเกนก่อนเริ่มแมตช์ตลอดเวลาครับ แต่โฮเกนสวนกลับด้วยการเอานิ้วจิ้มลงและกดชนะไป พร้อมกับเฉลยว่าทุกอย่างคือการจัดฉากของพวกเขา เพราะ NWO จะกลับมารวมกันและเป็นอธรรมเบอร์หนึ่งอีกเหมือนเดิมจาก 3 ปีที่แล้วยังไงก็อย่างนั้นเลย แล้วก็หัวเราะใส่คนดูว่าคิดไม่ถึงละสิว่าจะจบแบบนี้ แต่ WCW ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันครับว่าก่อนที่โฮเกนจะเอานิ้วจิ้มเนี่ยผู้ชมกว่าครึ่งล้านคน เปลี่ยนไปดูแมนคายคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จแล้วทั้งๆที่รู้เลยนะว่าเนชกับโฮเกนต้องปะทะกัน เท่ากับว่าโฮเกนกับเนชเริ่มไม่เป็นที่นิยมอีกแล้วสิ รวมถึง NWO ก็ด้วย NWO เป็นกลุ่มมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จที่สุดของวงการเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมาสร้างความดิบเถื่อนจนสะใจผู้ชมในยุค 96 แต่หลังจากที่บริษัทแม่ของบัคบันนี่เปลี่ยนเรตติ้งเป็นรายการที่เด็กดูได้ ความดิบเถื่อนของ NWO ก็ลดหายกลายเป็นอธรรมทั่วไปที่มีสมาชิกเยอะเฉยๆ แต่คุณภาพไม่ค่อยมีเท่าไหร่ และบทบาทก็ยังเดิมๆครับ ไม่ต่างจากดูเมื่อ 3 ปีที่แล้วเลย คนเดิมๆก็ขึ้นชิงแชมป์ แถมไปจ้างซิดนักมวยปล้ำรุ่นเก่าเพิ่มมาอีกคนหนึ่ง ซึ่งตัวซิดก็ยังดีกว่าหลายคน แต่ก็ถือว่าเป็นขาลงของเขาแล้ว แถมเวลาพูดออกไมค์มักจะลืมบทอยู่บ่อยๆ ทำให้ซิดเหมือนเป็นคนทึ่มๆในสายตาแฟนๆไปมากกว่า และไม่ใช่แค่ซิดครับ จ้างเหล่าคนดังมาเพียบ แต่ถ้ามองคู่แข่งอย่าง WWE ตอนนั้นกลับมีสตาร์ใหม่ๆ เนื้อเรื่องน่าสนใจกว่า ทำให้ยอดขายทั้งตั๋วศึกไนโตและศึกใหญ่ เริ่มขายไม่หมดแล้ว และขาดทุนไปถึง 9 ล้านนะครับ จากทำกำไรติดต่อกันมาหลายปี จนเอริกบิชอปที่ถูกมองว่าเฮ้ยบริหารงานยังไงและแถมชอบไปทะเลาะกับนักมวยปล้ำอีก เลยถูกปลดออกจากตำแหน่งไป อ้าวหายซ่ากันเลยไหมล่ะ และการที่โฮเกนกับ NWO กลับมามีบทบาทเด่นอีกครั้ง ก็เกิดปัญหาหลังฉากที่ทนมานานของนักมวยปล้ำระดับกลางครับ นั่นก็คือไม่ถูกผลักดันเหมือนเดิม จนสตาร์ระดับกลางเริ่มทนไม่ไหวครับคริส เจริโกอธรรมที่มีทั้งฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ ตั้งแต่อวดสรรพคุณว่าตัวเองเก่งยังไงและชอบล้อเลียนคู่ต่อสู้ จนเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชม โดยเฉพาะการล้อเลียนโกเบิร์กที่ทีแรกตั้งใจจะสร้างแมตช์ของทั้งคู่ให้มาเจอกัน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดครับ เพราะทีมงานบอกว่าถ้าโกเบิร์กไปมีบทกับเจริโก้จะทำให้โกเบิร์กดูเหมือนถูกลดระดับไปครับ แต่กลับไม่มองว่าอาจจะเป็นการยกระดับเจริโก้ขึ้นมาก็ได้นะ ซึ่งเจริโก้ไม่ได้หวังจะชนะโกเบิร์กนะครับแถมเต็มใจให้เล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวด้วยซ้ำ แต่ในเมื่อแมตช์นี้ไม่เกิด และเจ้าตัวออกมาพูดท้าทายโกเบิร์กอยู่ตลอดเวลา ก็กลายเป็นเหมือนคนบ้าที่พูดท้าทายโกเบิร์กอยู่คนเดียวครับ และยังคงอยู่ระดับสูงสุดได้แค่แชมป์ทีวีเท่านั้น จนมีคนหนึ่งใน WWE ที่เห็นแววในตัวเจริโก้ครับ และทาบทามตัวเขามาได้สำเร็จ พร้อมกับเปิดตัวเขาอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งๆที่เป็นแค่ระดับ cruiserweight เท่านั้น ทำให้เหล่านักมวยปล้ำระดับกลางใน WCW เริ่มเห็นทางสว่างและไม่ทันไรผู้ที่ดึงตัวเจริโก้ไป WWE นั้นก็ได้ย้ายมาอยู่ WCW ไปแทน และเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังยุค Attitude อันโด่งดัง นั่นก็คือ Vince Russo ผู้ที่ชอบผลักดันนักมวยปล้ำหน้าใหม่อยู่เสมอ หลังจากมีปัญหากับแม็กแมนและต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความสามารถแค่ไหน โดยตั้งใจจะชุบชีวิต WCW ให้ดูน่าสนใจขึ้นมา อย่างที่เขาทำกับ WWE มาแล้ว โดยผลงานชิ้นแรกใน WCW คือ ยกระดับเบรต ฮาร์ทให้เป็นแชมป์โลกผลักดันเจฟ จาเรตและเปลี่ยนรูปแบบรายการให้ดูสมจริงขึ้น เน้นเรื่องเพศมากขึ้น และเน้นเหตุการณ์หลังฉากเยอะกว่าเดิม แต่แล้วแผนการก็เริ่มไม่เป็นผลครับ เบรต ฮาร์ทโดนเตะจนปล้ำไม่ได้เลยต้องสละแชมป์โลก เจฟ จาเรตที่เป็นเด็กปั้นก็บาดเจ็บไปอีกคน โอ้โห เด็กในสังกัดนี่เจ็บหมดเลย รูโซ่ก็เลยอยากหาแชมป์โลกคนใหม่ครับ ซึ่งรูโซ่อยากได้คนที่ดูดุดันและน่าเชื่อถือว่าแข็งแกร่งจริง ก็เลยไปจ้างนักสู้ MMA ตัวจริงอย่างแทงแอบบอตมา และก่อนที่แกจะมาเนี่ยครับ แทงแอบบอตเนี่ยสถิติแก ขึ้นสู้ 15 ครั้ง ชนะ 8 แพ้ 7 ไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่เลยนะ และดูสภาพสิครับพุงพุยเชียว รูโซ่กะตั้งใจปั้นให้แกเป็นนักมวยปล้ำโดยกะให้เขาขึ้นมาต่อยแค่หมัดเดียวจอดและคว้าแชมป์โลกไป เตรียมเปิดศึกกับโกเบิร์กครับ เพื่อที่จะให้โกเบิร์กกลับมาดูเหนือมนุษย์อีกครั้งหนึ่งถ้าปะทะกับแทงแอบบอตแต่ทีมงานไม่เห็นด้วยครับ แล้วก็ยกเลิกบทนี้ไป พร้อมกับยกเลิกตำแหน่งเขียนบทของลูโซ่ไปด้วย กลายเป็นคณะกรรมการไปเฉยๆ ลูโซ่ที่เฮ้ยมายกเลิกอย่างนี้รับไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เป็นคนเขียนบท ไม่ใช่เป็นตัวหลัก เขาก็เลยออกไปครับ ปี 2000 โดยคราวนี้เควิน ซัลลิแวนได้มาเป็นคนคุมหลักครับ พร้อมกับพยายามผลักดันระดับกลางขึ้นมา โดยหลังจากที่เบรทฮาร์ตต้องสละแชมป์เขาก็เลือกคริสเบนวา ซึ่งเบนวาถือเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแทงแอบบอตแน่นอนครับ เพราะว่าแกปล้ำเก่งและสมควรได้รับโอกาส แต่ถ้าว่าเบนวาไม่อยากรับโอกาสจากสมาคมอีกแล้ว เพราะ 1. เขาทะเลาะกับเควิน ซัลลิแวนครับ ไปหาดูได้ในคลิปนี้ถ้ายังไม่ได้ดู และ 2. เขาและของเพื่อนตกลงใจย้ายไป WWE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เห็นเพื่อนซี้อย่างคริสเจริโกย้ายไปก่อนหน้านี้และถูกยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับกระแสของ WWE ที่ผู้ชมให้การต้อนรับมากกว่า และการที่ให้เบนวาเป็นแชมป์โลกใน WCW นั้นก็แค่ต้องการรั้งตัวเขาไว้เฉยๆแต่ก็ไม่เป็นผลครับ และไม่นานเควิน ซัลลิแวนก็ถูกไล่ออกไปอีกคนหนึ่งคราวนี้ WCW ขาดผู้เขียนบทหลักครับ เลยต้องเรียกวินลูโซกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ใช่แค่ลูโซคนเดียวครับ ผู้ที่เคยพลิกบท WCW จนโด่งดังอย่างบิชอปก็ถูกเรียกมาร่วมงานด้วยกัน โดยตั้งใจกะให้ทั้งสองคนนี้อุดรอยรั่วของแต่ละคนไป แต่คนสองคนที่มีความคิดต่างกันสุดขั้ว คนหนึ่งชอบปั้นเด็กใหม่ ส่วนอีกคนชอบดันแต่คนที่ดังอยู่แล้ว แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ และเหมือนลูโซจะมีอำนาจมากกว่าบิชอปด้วยซ้ำ โดยแผนการดันหน้าใหม่ของเขาถูกใช้งานอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาไม่สนใจธรรมะอธรรมและหน้าใหม่ทุกคนมาตั้งกลุ่มรวมตัวกับเขา พร้อมกับเปิดตัวไมค์ออซัมดาวดังจาก ECW ในนามกลุ่ม New Blood พร้อมกับพวกหน้าใหม่แกะกล่องอย่างชอนโอแฮร์ชักโพรัมโบ มาร์คจิมแดกและอีกมากมายเลย เตรียมมาต่อกรกับพวกรุ่นเก่าที่นำโดยริกแฟร์โฮเกนในนามมิลเลียนแนร์ครับแต่แทนที่จะกลายเป็นผลักดันสตาร์หน้าใหม่ให้เป็นที่รู้จัก ผู้ชมกลับสนใจและเชียร์ไปทางรุ่นเก่ามากกว่า เท่านั้นไม่พอ เปลี่ยนโกเบิร์กเป็นอธรรม โดยหวังจะได้ผลดีเหมือนกับที่โฮเกนเคยเปลี่ยนเป็นอธรรมและเข้าร่วม NWO แต่แฟนๆ ไม่ตอบรับครับ และความสามารถของโกเบิร์กนอกจากโชว์พละกำลังแล้ว เขาไม่สามารถพูดออกไมค์ได้ดี บวกกับบุคลิกที่ลุยๆ เหมาะกับเป็นธรรมะ หรือ tweener ที่อัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ามากกว่ากลายเป็นอธรรมตัวแสบไปทำให้ผลงานของรูโซนอกจากจะปั้นเจฟจาเรียตแล้ว ยังไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ และการสู้กันระหว่าง2 gen นี้ก็ถูกยกเลิกไป แต่ก่อนที่จะถูกยกเลิกลูโซ ตั้งใจจะทำลายผู้ที่เขาคิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ WCW ล่มสลายนั่นก็คือ Hulk Hogan จริงๆลูโซไม่ได้เกลียดพวกเก่าแก่แต่อย่างใดนะครับ อย่าง DDP หรือ Sting ก็ยังถูกผลักดันอยู่ หรือแม้แต่ Scott Steiner ก็ได้เป็นตัวท็อปจากยุคลูโซนะครับ แต่ไม่ใช่กับโฮเกนที่ลูโซมองว่านั่งอยู่บนบัลลังก์นานเกินไปแล้ว ควรหลีกทางให้รุ่นใหม่ๆบ้าง ลูโซตั้งใจจะให้โฮเกนแพ้จาเลตที่เป็นแชมป์โลกเพื่อผลักดันจาเลตนะครับ แต่อย่าลืมโฮเกนมีสิทธิ์กำหนดบทบาทตัวเองตามสัญญาจากที่พูดไว้ใน part ที่ 1ทำให้โฮเกนเลือกที่จะชนะจาเลตและคว้าแชมป์โลกมาครองอีกสมัย ซึ่งลูโซไม่สามารถแทรกแซงสัญญาเรื่องนี้ได้ แต่เขาก็ไม่ลดละความพยายามครับ จนถึงศึก Bash at the Beach โฮเกนเตรียมเจอกับจาเลตหลังจากระฆังดังปุ๊บ จาเลตอยู่ดีๆก็นอนให้โฮเกนกดเฉยเลยครับ ซึ่งต่างจากนิ้วมรณะที่เคยทำกันไว้ที่เตรียมกันทั้งสองฝ่าย แต่นี่โฮเกนไม่รู้เรื่องเลย เหมือนกับเหตุการณ์ของเบรกกับชอนยังไงอย่างนั้น และลูโซก็เดินออกมาบอกว่าอ้าวอยากได้ไม่ใช่เหรอเข็มขัด ตามสัญญานี่ไงอยากเอาชนะก็กดไปสิรออะไรล่ะโฮเกนที่ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็เลยต้องกดนับ 3 ไป พร้อมกับหยิบไมค์มาด่ายับเลยครับว่าทำอะไรงี่เง่าอย่างนี้และสมาคมจะดีขึ้นมาได้ยังไงไอ้ลูโซไม่มีทางทำให้ WCW เจริญขึ้นมาหรอก และโฮเกนก็ออกจาก WCW ไปตลอดกาลเลยครับ ซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องราวของเบรกกับชอน ผู้ชมเขางงครับว่าเกิดอะไร และอยากติดตามตอนต่อไปเพราะไม่มีการเฉลยนี่ในคืนนั้น แต่ลูโซออกมาเฉลยหมดเลยครับว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดนั้น เพราะอยากจะชุบชีวิต WCW โดยเอาความจริงมาพูดว่าโฮเกนเนี่ยใช้อำนาจในการควบคุมบทให้ตัวเองโดดเด่นอยู่เสมอ เขาสนใจแต่ตัวเอง แต่ตัวรูโซสนใจ WCW และตั้งใจจะมาเปลี่ยนแปลง WCW ให้ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ได้มาทำโชว์หลอกลวงแบบที่โฮเกนทำ และคืนนี้ผู้ที่สมควรจะได้รับโอกาส จะได้ชิงแชมป์โลกไป กลายเป็นบูเกอร์ทีครับ เด็กปั้นคนใหม่ของลูโซและผลตอบรับค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ความหายนะที่ลูโซทำไว้มีอีกเพียบเลยครับ WCW ตั้งใจจะสร้างหนังเรื่องนี้เพื่อดึงดูดแฟนๆ ให้กลับมาดู WCW อีกครั้งหนึ่ง แต่หลังจากที่แฟนๆ ดูไปแล้ว กลับไม่ได้มีความดึงดูดอะไรแม้แต่อย่างเดียว และตัวหนังแทบจะไม่มีความเป็น WCW เลยด้วยซ้ำ เหมือนกับแค่เอานักแสดง WCW ไปแสดงเฉยๆ แต่หายนะกำลังจะเกิดตอนนี้ครับลูโซดึงตัวนักแสดงนำอย่างเดวิดอาร์เคตมาร่วมงานด้วย คือถ้ามาปรากฏตัวโปรโมทหนังหรือมาช่วยธรรมะเฉยๆ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ดันให้แกกลายเป็นแชมป์โลก WCW โดยหวังจะให้เขาเอาแชมป์โลกเนี่ยไปโปรโมทตามที่ต่างๆ แต่ถ้าว่าตัวของเดวิดเขาก็ไม่ใช่ดาราดัง และเขาเป็นดาราตลกนะ แต่มาถือเข็มขัดแชมป์โลกไปมาอย่างเงี้ยทำให้เข็มขัดดูด้อยค่าไปอีกครับ และแชมป์โลกนี้ไม่ใช่แค่เดวิดครับ ลูโซแกก็เคยถือมาแล้วครั้งหนึ่ง และเชื่อไหมครับว่าแค่ปี 2000 นะ ถ้ารวมโฮเกนไปด้วยเนี่ย แชมป์โลกเปลี่ยนมือถึง 20 ครั้ง ภายในปีเดียวอ่ะ เฮ้ย นี่มันแชมป์โลกหรือแชมป์ 24/7 เนี่ย ทำไมเปลี่ยนมือบ่อยขนาดนั้น และบูกทีนะครับ ตั้งแต่ได้แชมป์โลกนะครับ ภายใน 3 เดือน แกได้เป็น 3 สมัยแล้วอะคิดดู คือเปลี่ยนกันทุกเดือนน่ะ เหมือนกับอัดอั้นมานานอยากให้เป็นแชมป์หลายสมัยเลย ซึ่งเข็มขัดนะครับ ยิ่งป้องกันแชมป์ได้จะทำให้นักมวยปล้ำยิ่งดูเก่งขึ้นครับ สามารถรักษาแชมป์ได้ดูอย่าง JBL อ่ะที่เป็นแค่สมัยเดียวอ่ะแต่สามารถป้องกันได้ยาวแม้จะโกงก็ตาม แต่ก็ทำให้ตัวของ JBL เป็นที่จดจำในฐานะอดีตแชมป์โลกไป ซึ่งการที่แชมป์โลกเปลี่ยนมือบ่อยๆอย่างเงี้ยทำให้ผู้ชมไม่สนใจเข็มขัดเส้นนี้แล้วครับว่าเฮ้ยคืนนี้แชมป์จะเปลี่ยนไหมหรือไม่เปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยและไม่ใช่แค่เส้นนี้ครับแชมป์แท็กทีมก็เอาแม่ของบัฟแบ็กเวลมาครองไป และไม่ใช่แค่เข็มขัดนะครับที่ดูมั่วซั่ว เนื้อเรื่องบทบาทอะไรสาระของรูโซที่คิดว่าตลกอยู่คนเดียว เช่น จัดแมตช์ไปหยิบไวอาก้าบ้าง ไปช่วยแม่ตัวเองบ้าง และก็ล้อเลียนคนนู้นคนนี้บ้าง จนเกิดคำถามจากแฟนๆนะครับว่า เฮ้ย วินรูโซคนนี้เคยอยู่ในช่วง Attitude จริงๆเหรอ เขาคือผู้สร้าง Attitude จริงๆเหรอ หรือเขาแค่อยู่เฉยๆและไม่มีส่วนร่วมในการสร้าง Attitude ทำไมบทบาทมันดูเละกว่าก่อนที่รูโซจะมาอีก หรือว่าวินส์แม็กแมนจ้างให้เขามาทำลาย WCW หลายคนเคยบอกนะครับว่ารูโซเนี่ยเสนอไอเดียมาพันไอเดียนะ ใช้ได้จริงๆประมาณ 10 และ 10 ไอเดียนี้วินส์เป็นคนตัดสินครับและขัดเกลาให้ดูเข้ากับสมาคม แต่การที่รูโซมาเขียนบทให้กับ WCW ก็ไม่มีใครคอยตรวจบทให้ เพราะว่าเขาใหญ่สุดนี่ ถ้าไม่นับพวกที่อยู่ Time Warner นะ ซึ่งพวกนั้นคือนักธุรกิจดูแต่กำไรขาดทุนเท่านั้น ฉะนั้นรูโซคิดอะไรออกมา ก็ต้องเล่นไปตามนั้นเลยครับ ไม่มีการคัดกรองก่อน และส่วนใหญ่ไอเดียที่หลุดออกมาใน WCW นั้น ก็กลายเป็นไอเดียขยะที่ทำให้รายการ WCW ไม่มีความน่าดูอีกต่อไปครับ จนผู้ชมมี 2 ทางเลือกคือ ปิด ไม่ก็เปลี่ยนไปดูอย่างอื่น เช่น WWE ซึ่งแต่ก่อนนั้นเรตติ้ง WCW นะครับ เคยได้ประมาณ 4-5 เลยนะ แต่ตอนนี้คู่แข่งอย่าง WWE บางตอนล่อไปถึง 6 แล้วครับ ส่วนไนโตเฉลี่ยอยู่แค่ 2 เท่านั้น และบางตอนนี่ก็คือ 1 ด้วยนะ และยังไม่พอนะครับ ยอดขายตั๋วที่ตกต่ำทั้งไนโตตันเดอร์และศึกใหญ่ บางครั้งถึงต้องแจกตั๋วฟรีเป็นพันๆใบเลย จนทำให้ปีนี้ WCW ขาดทุนไป 62 ล้านดอลลาร์ บ้างเขาว่าตัวเลขจริงคือ 80 ล้านเลยนะ แต่ว่าตัดงบประมาณออกไปจนเหลือ 60 กว่าล้าน WCW กู่ไม่กลับแล้วครับ ปี 2001 บริษัท Time Warner ที่เป็นเจ้าของ WCW อยู่ ได้รวมตัวกับบริษัท AOL เป็น AOL Time Warner ซึ่งก็เหมือนจะดีนะครับ บริษัทจะได้มีทรัพย์สินมากขึ้น แต่หายนะกำลังจะมาเยือนครับ AOL ดันถือหุ้น 55% ทำให้พวกเขามีอำนาจมากกว่า Time Warner หมายถึง Ted Turner ไม่ได้มีอำนาจสูงสุดอีกต่อไป และ AOL ได้สั่งให้ WCW พลิกตัวขึ้นมาให้ได้ภายใน 3 เดือนเท่านั้น บริษัทแม่อย่าง AOL Time Warner ดูแล้วไม่น่าจะลงทุนต่อครับ แต่ Eric Bischoff สามารถไปหาผู้ที่มาลงทุนต่อด้วยการซื้อกิจการด้วยเงิน 65 ล้านดอลลาร์มาได้ และก็ได้ไปคุยกับ AOL Time Warner แต่อย่าลืมนะครับว่าคราวนี้ไม่ใช่เท็ดเทอร์เนอร์แล้วที่เป็นใหญ่ ซึ่งพวกเขาก็ยินดีจะขายให้ทุกอย่างทั้งเวทีลิขสิทธิ์สินค้าเทปการปล้ำทั้งหมด ยกเว้นการถ่ายทอดสัญญาณที่ต้องไปตกลงกันต่างหาก อ้าว อย่าลืมนะครับว่าสมัยนั้นการถ่ายทอดผ่าน stream ยังไม่แพร่หลายหนทางเดียวที่สมาคมมวยปล้ำใหญ่ๆจะอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อมีช่องให้ออกอากาศเท่านั้น Eric Bischoff เลยบอกเฮ้ย ถ้าไม่มีสัญญาณทีวีอ่ะสำหรับเขานะ ทรัพย์สินของ WCW กลายเป็นมีค่าแค่ 20 ดอลเท่านั้น ทำให้นักลงทุนที่บิชอปหามา ก็ขอถอนตัวออกไปครับ แต่ก็มีเศรษฐีใหม่ สนใจจะขอซื้อลิขสิทธิ์ WCW โดยไม่ได้สนใจเรื่องการออกอากาศ แต่ต้องการลิขสิทธิ์และทรัพย์สินของ WCW เฉยๆ นั่นก็คือ Vince McMahon โดยจากมูลค่า 65 ล้านนะครับ Vince สามารถซื้อมาได้ในราคา 2.5 ล้านดอลลาร์เท่านั้น เบ็ดเสร็จค่าธรรมเนียมก็ประมาณแค่ 4.2 เองอะคือจาก 65 ล้านนะครับ ลดลงมากี่เท่าอะคิดดู ซึ่งถ้าเอาไปประมูลจริงๆนะ WCW อ่ะอาจจะประมูลได้เป็นร้อยล้านเลยนะครับ แต่ AOL Time Warner ไม่ได้สนใจจะให้รายการ WCW อยู่ต่อไปครับ ทั้งๆที่เรตติ้งอ่ะถึงแม้จะไม่ได้ดีสู้เขาไม่ได้ แต่ก็ถือว่าสูงอยู่นะ แต่เหมือนพวกเขาจะไม่สนใจให้มีรายการมวยปล้ำอยู่ในช่องนี้แล้ว ก็เลยขายให้มันจบๆไป และแม้แต่ตอนสุดท้ายของไนโตก็ไปจัดที่รีสอร์ทครับ ซึ่งที่นั่งก็ไม่มี และก็มีแพ็กเกจเหมารวมเครื่องดื่มเลย จะว่าจัดรีสอร์ทมันก็สวยนะ แต่มันก็ดูแปลกๆครับ ดูคนก็น้อยและเหมือนสถานที่เอาไว้จัดปาร์ตี้โฟมมากกว่ามวยปล้ำอีกครับ สุดท้าย WCW ก็ปิดตัวลงไปในปี 2001 หลังจากฉายมาได้แค่ 3 เดือนเท่านั้น ซึ่งถ้าถามว่าปิดตัวไปเพราะเรื่องเงินไหม มันก็ใช่ครับ แต่ต่างกับ ECW คืออันนั้นอ่ะ ECW ไม่มีเงินทุนครับ แต่ WCW ถึงแม้จะขาดทุน แต่ก็มีทรัพย์สินอื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะฝืนต่อก็ทำได้ เพราะตอนแรกที่เท็ดเทอร์เนอร์ซื้อมาก็ไม่ได้ทำกำไรนะครับ เป็นปีๆเลยแหละ จนบิชอปผลักดันขึ้นมาเนี่ยถึงจะสร้างกำไรมหาศาล แต่พอเปลี่ยนอำนาจจากเท็ดที่เด็ดขาดอ่ะเป็นบริษัท AOL ไป ซึ่งพวกเขาก็เป็นนักธุรกิจ ถ้าธุรกิจไม่ทำกำไร ก็ต้องเลิกกิจการนั้นไป และอาจจะไม่ได้สนใจธุรกิจมวยปล้ำอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิด WCW ไม่ได้เกิดเรื่องราวข้างต้น ใช้เงินในพอประมาณ และก็บทบาทน่าสนใจ ก็อาจจะทำให้ทำกำไรและยังอยู่ต่อไปก็เป็นได้นะครับหรืออีกตัวเลือกคือ AOL Time Warner อ่ะถ้าไม่คิดจะทำต่อแล้ว และขายต่อให้เศรษฐีคนอื่นที่ไม่ใช่ Vince McMahon ไปทำต่อ WCW ก็อาจจะอยู่ได้นะครับ แต่พอเป็น Vince McMahon มาฮุบกิจการ ทุกอย่างก็จะจบอยู่แค่นั้นครับ แต่ถึงยังไง WCW ถือเป็นสมาคมเดียวนะครับที่สามารถต่อกร WWE มาได้สำเร็จ และก็น่าแปลกใจนะครับ จุดตกต่ำที่ WCW เคยทำไว้ กลับสามารถพบเห็นได้ใน WWE อยู่เลยครับ ทั้งการใช้นักมวยปล้ำตกยุคที่ปล้ำไม่ไหวแล้ว บทประหลาดๆที่ดูเหมือนละครน้ำเน่า และคนที่ควรถูกผลักดัน ก็ไม่ได้รับการผลักดัน จนหนีไปพึ่งสมาคมอื่น และการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยโดยไม่ได้ผลดีกลับมา ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับสำหรับ WWE ว่าจะเจริญรอยตาม WCW ไหม เพราะ AEW ก็ดูใกล้เคียงกับ WWE ในอดีตเลยทีเดียว ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปั้มสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ